เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอแล้วจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย
ก็คือที่มาในพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยแนวคิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมคุณาภรณ์หลวงพ่อคูณเนี่ยนะว่า ต้องการอยากจะรวบรวม
มา
ไอ้วัตถุโบราณต่างๆ ที่ว่ามันเคยมีแล้วก็ทางวัดก็มีอยู่ด้วย ซึ่งของทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่ที่ว่าทางวัดจะมีทั้งหมด แต่ว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ประกาศให้ชาวบ้านเนี่ยทราบว่าหลวงพ่อต้องการจะสร้างที่เนี่ยเพื่อว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือต้องการว่าเป็นการหาทุนทรัพย์เข้าวัดด้วย ก็เคยบอกเรี่ยรายให้กับชาวบ้านว่าใครมีของเก่า หรือว่าเป็นของในยุคสงครามเนี่ยก็คือให้นำมารวมกัน แล้วก็มาก่อตั้งขึ้น แต่ถ้าอย่างเป็นพวกลูกระเบิดทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ ก็ จะพบตามแม่น้ำบ้าง เพราะว่าในสมัยก่อนที่ทิ้งระเบิดลงมาเนี่ยจะตกลงแม่น้ำก็อาจจะเป็นอภินิหารอะไรของหลวงปู่ท่านสักอย่างนี่แหละ ที่ว่ามันไม่ตกลงพื้นบริเวณนี้ แล้วก็เมื่อก่อนบริเวณตรงเนี้ย ที่ดินมันยื่นลงไปถึงกลางแม่น้ำ มันไม่ได้มาสิ้นสุดแค่ตรงนี้ ก็เลยที่ว่าทำไมถึง ไปเจอของโบราณโบราณใต้น้ำเยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วตลิ่งเก่าเนี่ยมันลงยืดลงไป แต่พอกระแสน้ำมันไหลวนย้อนกลับมาเนี่ยตลิ่ง แล้วก็พระเจดีย์องค์ใหญ่ของวัดใต้ก็พังลงไปด้วย ซึ่งความจริงเมื่อก่อนวัดใต้มีเจดีย์องค์ใหญ่มาก ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่กลางแม่น้ำแม่กลองนี่แหละ นะครับ ส่วนพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็เปิดมาก็ตก 20 กว่าปีแล้วล่ะ นะครับ ปี 2520 กว่าๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเริ่มสร้างขึ้นมา ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์กันหลายครั้ง
ก็มาเป็นปีคะ5 ปี
ครับ แล้วก็อาจจะต้องบูรณะกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าของโบราณบางอย่างมันก็อาจจะค้นพบอีกเรื่อยๆ เพราะว่าอย่างเรือโบราณก็ยังไม่คิดเลยว่าจะเจอขึ้นมา ก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่อาจจะเจอขึ้นมาอีก เพราะว่า ลึก พอกระแสน้ำมันไหลวนมาเนี่ยอาจจะเป็นที่ว่ามันถูกผูกกับ ท่อนไม้หรือซุงบริเวณนั้นนะ แล้วพอกระแสน้ำมันพัดมาตลิ่งพังเรือก็เลยอาจจะจมลงไปด้วย พร้อมกับไม้ตะเคียนโบราณอะไรที่มีบริเวณนั้น ซึ่งจะย้อนไปสมัยก่อนว่า 60-70 ปีที่แล้วเนี่ยใครจะมีธุรกิจร่ำรวยที่ว่ามีเรือราคาขนาดเนี้ยก็ย้อนลำบากเพราะมันนานมาก แล้วก็จะไปหาหลักฐานแน่นอนว่าเรือลำนี้มันเป็นของใครหรือหลวงปู่ท่านเคยนั่งหรือว่าเป็นของวัดเก่ายังไงก็ไม่ทราบ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วแหละหรืออาจจะพัดจากที่อื่นมาก็ได้ แต่ในเมื่อมันมาอยู่ตรงเนี้ยเราก็ถือว่ามันเป็นสมบัติของวัดแล้วก็ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาสักการะกราบไหว้มาดูแลได้
ค่ะแล้วการเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์เดินทางยังไง
ก็ถ้าเกิดนั่งรถทัวร์มาลงเมืองกาญนะครับ ก็มา สามารถนั่งรถ มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าสองแถวมา
ค่ะ
ประมาณสัก700 เมตร มาตรงประตูเมืองกาญแล้วเลี้ยวซ้ายมาก็ถึงแล้ว
ค่ะ ค่ะในภาพส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพวกความเป็นอยู่ของเชลยศึกว่าห้องน้ำเขาเป็นยังไงแล้วก็สำหรับที่นอน มีความกว้าง2 ฟุตครึ่ง ห้องน้ำที่ค่ายเชลยศึกกาญจนบุรี แล้วก็ ค่ายเชลยศึกท่ามะขามนะคะที่สะพานข้ามแม่น้ำแควอันลือนามของเรานี่เองนะคะ ค่ะแล้วก็เชลยสงครามกำลังช่วยกันตำข้าวนะคะในภาพนี้เพื่อนำไปใช้ในการทำข้าวเปียกหรือว่าข้าวต้มที่เขารับประทานกันทุกวันนั่นเองค่ะ มาที่ภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นค่ายเชลยศึกช่วยกันสร้างด้วยไม้ไผ่แล้วก็หลังคาจากนะคะก็คือเป็นที่อยู่ของเขาเหมือนที่เรายืนอยู่ณที่นี้ค่ะก็คือสร้างด้วยหลังคาจากแล้วพวกเขาก็นอนกันข้างใน
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว